กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้นะครับ ผมมีหนทางนะครับในการหาตังค์นะครับคือมันไม่ได้ยากอะไรต้องบอกก่อนมันไม่ได้ยากแล้วก็มันก็ ไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดนะครับผมก็ยังยืนยันว่ามันไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดไปฟาร์มหาของมาขายก็อาจจะง่ายกว่าอันนี้แล้วแต่คนจะคิดนะครับผมแค่มาแนะนำ บอกไว้ซึ่งผมเนี่ยเป็นสายฟรีนะครับผมบอกตัวก่อนว่าผมเป็นสายฟรีผมไม่ค่อยได้เติมเลยเพชรที่เห็นอยู่ก็เป็นเพชรช่วงที่เขาแจกนะครับ เพชรปั๊มดันอะไรอย่างนี้นะครับผม วิธีหาเงินนะครับคือการหาเงินจากอีกรหัสหนึ่งนะครับซึ่งผมเคยเกริ่นๆไว้ในคลิปที่แล้วแล้วนะครับที่มีการแนะนำนะครับสำหรับมือใหม่นะฮะ ผมจะพูดอย่างนี้ว่ามันเป็นการปั้นอีกรหัสหนึ่งให้เวล100เพื่อเอาเงินจากสมุดนะครับผม เพื่อเอาเงินจากสมุดง่ายๆเลยอย่างสมมติว่าตัวนี้เป็นตัวหลักของผมนะครับ เซตเนี้ย 20M เนาะแล้วก็เซตนี้ เซตดอกฟ้าดอกแดงเนี่ยส่วนใหญ่คนจะฮิตชอบทำนะครับผม เห็นไหมมันได้ 10M นะครับซึ่งดอกฟ้าดอกแดงเนี่ยมันทั้งหมดมันมี 6 ชุดนะครับ 1 2 3 4 นะครับ 5แล้วก็ 6 นะครับผมจริงๆชุดอื่นมันก็มีครับอย่างชุดนี้เนี่ย แต่ว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ไงมันได้ 20M ก็จริงนะครับแต่มันต้องใช้เวลานะครับผมต้องลงดันวัวเยอะๆเนาะก็วิธีการที่จะถ่ายของนะครับผมก็จริงๆทุกคนก็น่าจะรู้นะครับคือการตั้งของไว้นะครับผม มัน ยังไงก็ จะต้องบอกว่าวิธีนี้ไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดแต่ก็แค่อยากจะบอกไว้นะครับอย่างน้อยถ้าเราขยันเนี่ยแล้วก็พอมีตังค์ซื้อของนะครับทำตัวหลักของเราเนี่ยให้สามารถลงดันอื่นๆได้นะครับผม ผมได้เตรียมตัวรองของผมไว้แล้วแหละผมทำตัวรองไว้นะครับผมทำตัวรองของผมไว้2ตัวได้รู้สึกจะ2ตัวได้นะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับผมเดี๋ยวตัดไปที่ตัวรองกันเลยมาที่ขนมอร่อยนะครับขนมอร่อยขนมอร่อยอันนี้เป็นตัวรองของผมนะครับผมลืมบอกไปว่า ไอคอลเลกชันนะหรือว่าสมุด1เล่มอ่ะต่อ1รหัสนะครับผมต่อให้ สมมติว่าคุณมีตัวรองอยู่ตัวหลักอยู่แล้วคุณไปสร้างตัวรองใน ID เดียวกันมันก็จะเป็นคอลเลกชันเล่มเดียวกันนะครับผมฉะนั้นว่า สมุดคอลเลกชัน1เล่มต่อ1 ID นะครับผมมันจะใช้ร่วมกันทั้งหมดเลยนะครับ เอาละนะไม่งงเนาะ อันนี้ผมได้ปลดสมุดมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ตรงนี้ 20M เนาะแล้วตรงนี้นะครับผมก็จัดการไว้เรียบร้อยแล้วนะครับรวมๆทั้งหมด 6 ชุดนะครับนี่ผมก็เปิดใช้ไปเลยครับเงินเพิ่มเรื่อยๆเงินเพิ่มเรื่อยๆ ทั้งหมดก็จะเป็น 67M 67M เดี๋ยวผมจะสูบให้หมดตัวเลยเดี๋ยวก่อน แป๊บนึงเดี๋ยวดูแล้วก็ ตัวนี้ 67M นะครับ 67M เอ้ย 67,900,000 ละกัน 67,900,000 เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันครับ น้องขนมปั๊มของผมนะครับผมทำไว้ ได้ทั้งหมด ตัวนี้ไม่เยอะนะครับ เพราะผมชอบติดซื้อนู่นซื้อนี่ช้อปปิ้งเพลินไง แล้วก็มาที่ตัวหลักของผมนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวหลักของผมเนี่ยตั้งไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัวหลักของผมตั้งของไว้ ตัวนี้เอาตังค์จากตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ 67,900,000 นะครับ 67,900,000 ผมก็ เอา สร้อยอะไรดี เอาอะไรดี เอา อันนี้แล้วกัน ตั้งขายไว้นะครับผม 67,900,000 67,900,000 น่าจะมี คงไม่มีใครดึงไปหรอกนะ ถ้ามีใครดึงเราก็โชคดีนะครับผม 67,900,000 เป็น Material Core แล้วผมก็ไปเปิดจอน้องขนมปั๊มนะครับ เพื่อดึงของออก ผมก็เอาน้องขนมปั๊มของผมเนี่ย มาซื้อของที่ผมวางไว้นะครับ สำหรับตัวหลักนะ แล้วก็ Material Core นะครับ Material Core ระดับต่ำสุด แล้วก็เลื่อนไปที่ราคาแพงสุดนะครับผม แล้วก็หาราคา 67,900,000 อันนี้ นี่ กดซื้อ ปึ้ง พักเดียวซื้อผิดไปเข้าตัวอื่น <laughs> นี่ผมก็ได้แล้วนะครับ เข้าเงิน เงินเข้าตัวมาแล้ว ปึ้ง นี่เห็นไหม แต่ว่ามันต้องเสียภาษี ภาษีก็ค่อนข้างที่จะแพงนะครับผม แล้วก็ผมก็ไปเอาน้อง ก็เอาตัว น้องนี้นะครับผม เอาตัวขนมกรุบกริบนะครับ เอาตัวขนมกรุบกริบวางไว้ 48,200,000 ตกลง เราก็จะได้ 43 ล้าน 43 ล้านเนาะ เพราะมันเป็นภาษีนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้มาซื้อ Material Core บูติน แล้วก็ระดับสูงนะฮะ นี่ 48,200,000 นะครับ ก็คือเอาตัวที่มีเงินนะครับ มาซื้อนะครับผม แล้วก็ผมก็กลับไปตัวนู้น นี่ ผมก็มีตังค์เป็น 100M แล้วนะครับ ผมก็มีตังค์เป็น 100M แล้วนะครับ แป๊บเดียวเองนะครับ ไอตอนถ่ายของอะแป๊บเดียวครับ แต่ว่าไอตอนที่เราเอาตัวรองของเราเนี่ยไปเวลนะครับ ตอนที่เราเอาตัวรองของเราไปเวลเนี่ยมันจะเหนื่อยๆหน่อยนะครับผม คือเราเป็นสายฟรีอ่ะ เราก็ต้องขยันใช่ไหม เพราะถ้าเราไม่อยากไปซื้อ M อ่ะ เพราะว่า M ละ 5 บาทอ่ะเพื่อนๆ คือส่วนตัวผมก็ไม่ไหวนะ อันนี้ส่วนตัวผมเลย แต่ถ้าใครมีกำลังงบก็แนะนำก็ซื้อ M ก็ได้นะครับ หรือว่าใครอยากจะฟาร์มของในดันวัวก๊อปปี้ขายก็ได้ แต่ว่าถ้าใครรีบหน่อยจริงๆ แล้วแบบแม่งหาเงินหาของลงดันไม่ได้ของดีเลยว่ะ ขายไม่ได้เลย ก็แนะนำวิธีนี้ก็ได้นะครับผม มันไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดนะครับ แต่มันเป็นวิธีที่คลีนที่สุดนะครับ เพราะว่าเราหาเงิน ด้วยมือเราเองเลย เรารู้ว่าเราจะเอาเท่าไหร่ เรารู้แน่ๆว่าเราต้องการจะได้มันเมื่อไหร่นะครับ ก็แค่ว่าต้องขยันหน่อยแค่นั้นเองนะครับ มันก็มีข้อดีข้อเสียปะปนกันไปเนาะ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผม